โอดีนประกอบอาหารกลางวัน ปัญญาท้องถิ่นเข้ามาช่วยในการสอนนักเรียน โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรม
แล้วก็ติดตามโรงเรียนนะครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
ค่ะตามที่สำนักงานกิจการบริหารกิจการเหล่ากาชาดนะคะ ได้ดำเนินโครงการ ส่งเสริมและก็สนับสนุนการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารนะคะ และตามตะขอบชายแดนของเรานะคะ
เรียนท่านนายกเหล่ากาชาดนะคะ ก็มีทางศึกษานิเทศแต่เท่าที่ทราบคือโรงเรียนนี้ยังไม่เคยลงเลยค่ะท่านนะคะ ซึ่ง เราก็ได้ดูข้อมูลนะคะ อาจจะมีการพูดคุยประสานงานอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะมาช่วย กาชาดนะคะ ซึ่งท่านเองก็ได้มอบหมายให้โรงเรียนตชดค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ท่านนายอำเภอแล้วก็ทางคณะครูอาจารย์นะคะ โรงเรียนตชดตะแบกงาม ซึ่งค่ะขออนุญาตผู้ช่วยท่านนายกเหล่ากาชาดคือคุณนายนะคะแล้วก็อยากจะเรียนว่าบทบาทที่ ลืมแล้ว
เดี๋ยวให้
คือใครเอ่ย ไม่รู้นะครับยิน ผมจะไม่คุณได้ยินใช่ไหมครับอย่างนี้แล้วนายกเหล่ากาชาดรู้หรือเปล่าใครจันทร์แต่ถ้าเกิดลูกไม่ถึงดวงจันทร์นะครับ ลูกก็จะตกอยู่ท่ามกลางหมู่ดาว นะครับผู้ที่การประชาสัมพันธ์แล้วก็ กรรมการเหล่ากาชาดนะครับที่มาวันนี้นะครับนำความห่วงใยนำโครงการมาให้พวกเรานะที่คณะของครับ
ป.2 ป.3 มาแถวนี้ โอเค
เมื่อกี้มีใครเมื่อกี้ที่ใครนะลูก ใช่ไหมใครเมื่อกี้ใครใช่หรือเปล่า ฮะใช่ลูกไหม
เดี๋ยว
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ เอาไปแล้วลูกต้อง อ๋อน้อง เอาไปแล้วก็หันหน้าโอเคป้า หันเอาถือลูกเอาไปแล้วลูกต้องเอา
ป.1 ลุกขึ้นค่ะ เดี๋ยวต่อแถวมารับขนมป.1 ลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นค่ะ เอาเดินมาค่ะโตโน่เดินไปเลยค่ะ ต่อแถวกันนะคะเดี๋ยวหยุดก่อน
ครับลูก ครับลูก
อ่ะป.4 ค่ะป.4 ลุกขึ้น
ครับ ครับลูก
ค่ะ ต่อน้องป.4 เลยค่ะ
ครับลูก ครับ ครับลูกครับ
เรามีสองห้องครับ เด็กอนุบาลไปทานข้าวพอดีเลย
อ๋อเลยตรงไหนคะ เอาสวัสดีครับขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับ
เต็มมือเลย
ระวังแก้วน้ำขยับก่อนเดี๋ยวป้าก็สะดุดนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เก่งมากเลย
เอาขนมบอโนน
เอาลูก เอาขนมเอานมขนมลูกเอาไหมคะขอบคุณค่ะวางวาง
เอานนต้องอย่างเดียวแหละ ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนเร็ว ขอบคุณก่อน
อยากกินอยู่
ขอบคุณสองคน
อ๋อ
ตอนนี้ที่เหลือจบไป
ค่ะในวันนี้นะคะทางเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรนะคะร่วมด้วยกับ ทางศึกษาธิการจังหวัดชุมพรและก็หน่วยงานต่างๆนะคะได้บูรณาการร่วมกันมาเยี่ยมเด็กในโรงเรียนตระเวนชายแดนของเรานะคะซึ่งจังหวัดชุมพรของเรานี่ก็มี7โรงเรียนนะคะโรงเรียนในของสังกัดของตำรวจตระเวนชายแดนค่ะซึ่งเป็นความห่วงใยขององค์สมเด็จพระเทพนะคะซึ่งเป็นอุปนายิกาของสภากาชาดไทย ได้ทรงห่วงใยแล้วก็ เป็นห่วงว่าเด็กไทยของเราเนี่ยจะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้และก็ด้วยสถานการณ์โควิดของเรานะคะทำให้เด็กเนี่ยไม่ได้มาโรงเรียน ซึ่งเด็กก็อยู่กับผู้ปกครองซึ่งบางท่านผู้ปกครองก็ใส่ใจก็ดีไปบางท่านผู้ปกครองก็มีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบก็ได้ทิ้งเด็กไว้ก็เด็กก็ได้ไม่ได้เรียนหนังสือดีเท่าที่ควรนะคะด้วยองค์สมเด็จพระเทพห่วงใยในตรงนี้ก็เลย มีรับสั่งให้สภากาชาดไทยโดยเหล่ากาชาดเป็นผู้มาติดตามแล้วก็มาสนับสนุนว่าทำยังไงให้เด็กไทยทุกคนโดยเฉพาะเด็ก ในถิ่นทุรกันดารของเราที่ดังเช่นโรงเรียนในสังกัดของตำรวจตระเวนชายแดนของเราเนี่ยค่ะได้รับ การศึกษาได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตทางด้าน การอ่านเขียนเนี่ยค่ะทีนี้ทางเหล่ากาชาดก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะอันนี้ก็ได้มาเยี่ยมโรงเรียนบ้านตะแบกงามเป็นที่แรกนะคะซึ่งยังเหลืออีก6โรงเรียนซึ่งเราจะต้องทำไปในลำดับต่อไปนะคะแล้วก็เราก็มีแนวคิดกับท่านศึกษาธิการจังหวัดนะคะว่า เราจะฝึกอบรมครูทางด้านภาษาไทย ให้กับโรงเรียนตระเวนชายแดนทั้ง7โรงเรียนนี้ค่ะในเร็วๆนี้ค่ะค่ะ